ชาวเมษนะคะในช่วงหลังสงกรานต์นะคะ หลังวันหยุดยาวนะคะ ดาวประจำตัวของพวกเรานะดาวอังคารนะคะ อยู่ในภพลาภผลนะแล้วก็ดาวลาภผลมาทับลัคนาเรียกว่ามีการสลับเรือนกันนะคะ จะส่งผลเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลอย่างไรบ้างมาทางไหนนะคะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก ถ้าคุณทราบลัคนาราศีนะคะ แล้วเป็นคนลัคนาราศีเมษดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ 13 เมษายนถึง 16 พฤษภาคม ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเรานะคะเป็นคอนเทนต์เรื่องการพยากรณ์นะการทำนายดวงดาวเวลาดาวขยับดาวย้ายนะคะ ส่งผลอย่างไรกับพวกเราบ้างนะคะ ใครสนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังเมษายนนะคะ ดาวได้ย้ายนะดาวใหญ่ได้ย้ายทั้งพฤหัสทั้งดาวราหูแล้วนะคะ ดาวราหูย้ายมาทับลัคนาพวกเราชาวเมษนะแล้วก็ในเดือนนี้ดาวจรก็มาสมทบนะคะ เรียกว่าทับลัคนามากที่สุดก็คือ ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวราหู แล้วก็มีมฤตยูที่รออยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเรื่องของตัวเรานี่แหละค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในช่วงหลังวันหยุดนะเรียกว่ามีเรื่องเข้ามาถึงตัวเราค่อนข้างเยอะนะคะ รวมทั้งดาวที่เกี่ยวข้องก็ไปอยู่ในภพวินาศนะคะ เป็นอันดับรองลงมาก็คือดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวพระเกตนะดังนั้นชีวิตก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ปัญหา บางคนอยู่ในโหมดของการเดินทางไกลอยู่นะ การพักผ่อน การพักร้อนนะคะ ในขณะที่บางท่านก็เกี่ยวข้องกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่กำลังจะมีเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับดาวประจำตัวดาวอังคารนะคะ ในเดือนนี้ไปอยู่ภพลาภผลนะคะ ตัวเรานี่แหละเป็นลาภผลนะคะ แล้วก็ดาวตัวเรากับมรณะเป็นดาวเดียวกันดังนั้นเรื่องของการเดินทางก็ยังเป็นลาภเป็นผลกับ ชาวเมษอยู่นะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของภาระค่าใช้จ่าย เรื่องของการ เขาเรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นลาภผลก็ได้นะคะสำหรับดาวตัวเราเมื่อเป็นลาภผลนะเรื่องของความคิดความท้อแท้ความเหนื่อยความยากเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าแยกออกจากดาวเสาร์คู่ศัตรูนะคะ เมื่อเดือนก่อนนะดาวประจำตัวของเราเนี่ยไปอยู่คู่กับดาวเสาร์ในเรือนการงาน ถือว่ามีความอึดอัดทางการงาน มีปัญหา มีเรื่องของความลำบากใจในเรื่องการงานที่บางทีก็ยังคิดไม่ออก หรือบางคนก็เบื่อเฉยๆไม่มีอะไรก็เบื่อนะคะ ก็ดาวอังคารแยกออกมาจากดาวคู่ศัตรูแล้วเข้าสู่ภพลาภผลดังนั้นนะถือว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรู้สึกนะดีขึ้นนะเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องการคิดการอ่านพละกำลังความท้อแท้ ความเหนื่อยความเบื่อนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้ก็พิเศษว่าดาวอังคารไปอยู่ในเรือนลาภผล ดาวลาภผลมาทับลัคนานะเรียกว่าเป็นการสลับเรือนกันนะคะ มีความเกี่ยวข้องว่าก็จะมีลาภผลมาถึงตัวเรานะเป็นลาภผลในเรื่องของอะไรที่แบบมาไวไปไวอาจจะเป็นเรื่องจากการลงทุนก็ได้ เพราะว่า ดาวอาทิตย์นะเดือนนี้นะคะ มีกำลังสูงสุดเป็นมหาอุดนะคะ ดาวอาทิตย์ทับลัคนานะก็ส่งผลให้เราก็มีความมั่นใจ มีเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายการลงทุน ก็อาจจะมีเรื่องของการหมุนเงิน นะหมุนแบบเงินก้อนหมุนไปหมุนมาแล้วก็ ก่อเกิดเป็นกำไรขึ้นมานะคะแบบฉับพลันแบบง่ายๆนะแล้วก็จบไปแล้วก็เกิดการลงทุนใหม่เป็นลักษณะหมุนวนไปก็ได้บางคนเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคก็ถือว่ามีโชคมีดวงทางด้านการลงทุนพอสมควรนะคะสำหรับเดือนนี้นอกจากนี้นะคะดาวศุกร์เนี่ยนะในภาพเนี่ยมันย้ายประมาณ30เมษาแต่ว่า หลังสงกรานต์เปิดงานมาดาวศุกร์ยังคงอยู่ในภพลาภผลนะคะอยู่คู่กับดาวอังคารอยู่นะก็คือ3จะอยู่คู่กับ6อยู่ก็ถือว่าจะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะคะกับชาวเมษเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนเรื่องการเงินนะกับเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเรียกว่ามีดวงรับเงินนะคะเมื่อเปิดงานมามีเรื่องของการเงินการหมุนเงินแล้วก็เหลือเป็นกำไรนะเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคต่างๆนะคะถือว่ามีโอกาสดีในช่วงของ เปิดงานมานะคะ นอกจากนี้ก็มีโชคจากคู่ครองด้วยนะเรียกว่าคู่ครองเป็นลาภผลนะคะให้ความสนับสนุนดีอาจจะเป็นเรื่องของการเกื้อหนุนทางการเงินก็ได้การช่วยเหลือทางการงานหรือว่าก็ให้เงินเฉยๆก็ได้หรือว่าบางคนก็มีโชคจากคู่ค้าคู่สัญญาคนอุปถัมภ์นะคะหรือจากเพศตรงข้ามก็ได้นะสำหรับดาวศุกร์เนี่ยก็จะส่งผลดีจนถึงประมาณวันที่30เมษายนจากนั้นจะมีกำลังเป็นมหาอุดนะคะเข้าสู่ภพวินาศนะคะภพวินาศเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าดีครึ่งเสียครึ่งนะดังนั้นเรื่องของ ดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ได้หรือบางคนก็ได้เงินจากทางไกลเงินลับๆนะคะหรือเป็นเงินที่แบบเรามีโชคลาภมาแล้วเราไม่บอกใครอ่ะก็ได้เหมือนกันดังนั้นเรื่องของการเงินที่เป็นมหาอุดก็ในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะถ้าเป็นงานการที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายต่างแดนทางไกลคนที่ทำงานต่างประเทศอยู่แล้วนะคะคนที่ทำงานในเชิงแก้ไขปัญหานะคะคนที่ทำงาน เบื้องหลังนะหรือทำงานในแบบส่วนตัวที่ค่อนข้างแบบหลบๆซ่อนๆคนเดียวอ่ะคนอื่นไม่รู้ว่าเราทำอะไรเป็นความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าจะมีเงินนะคะแปลกๆเข้ามานะเป็นมหาอุดก็คือเยอะเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วง เมษาต่อพฤษภานะชาวเมษก็มีเกณฑ์ได้เงินนะคะต่อเนื่องนะหรือบางท่านก็คือได้มาก่อนแล้วก็ไปมีค่าใช้จ่ายก็ได้ลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะก็เข้าสู่ภพวินาศแล้วเป็นเกษตราธิบดีนะคะดังนั้นชาวเมษเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการงานก็ได้เช่นการงานมีความยากมากขึ้นนะมักจะได้รับเคสที่มันยากหรือมีอุปสรรคทางการงานเกิดขึ้นหรือบางคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงงานก็คือเป็นไปตามดวงบางคนต้องย้ายที่ทำงานไปอยู่ที่ไกลนะคะเรื่องของการถูกเปลี่ยนแปลง หรือต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องการงานพอสมควรนะซึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถือว่าจะต้องปรับตัวไปประมาณ1ปีนะคะและเดี๋ยวก็จะเข้าสู่การเป็นราชาโชคทับลัคนาก็ถือว่าในปีถัดไปปี66นะก็ถือว่าเรื่องการงานจะกลับมาโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปีนี้นะคะการงานก็ถือว่าถูกบีบให้เข้าสู่สภาวะการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะจากตัวงานเองนะคะตัวองค์กรตัวบริษัทหรือมาจากตัวเราก็ได้นะคะซึ่งชาวเมษเนี่ยในส่วนหนึ่งก็คือดาวลาภผลยังทับลัคนาก็คือราหูก็เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะการเปลี่ยนแปลงกับลาภผลนะคะก็มาพร้อมๆกันนะคะสำหรับชาวเมษสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะคะเรื่องการเงินเนี่ยถือว่าดีนะมีลาภผลด้วยนะคะแต่ก็สิ่งที่ต้อง ฟังไว้เป็นข้อมูลก็คือดาวพุธอันธพาลวิวาทราหูทับลัคนานะคะก็ส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะเรื่องรายได้ก็ต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องการเซ็นสัญญานะการมีคอนแทคต่างๆก็ใช้การอ่านนะอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะอย่าไปใช้วิธีคร่าวๆหรือว่าไว้ใจมากเกินไปก็จะเกิดเรื่องของการผิดผลประโยชน์ได้ง่ายนะคะเรื่องของการมีปากเสียงการมีความเสียหายจากคำพูดเอกสารนะคะอันนี้ก็นะเป็นข้อมูลของดาวคู่ศัตรูที่ทับลัคนานะคะนอกจากนี้เรื่องของการถูกคนใส่ร้ายใส่ความการพูดถึงเราในแง่ไม่ดีนะก็อาจจะมีมาได้แต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงหรือว่ามันเป็นเรื่องของแบบเมาส์มอยเงี้ยเราก็ไม่ต้องใส่ใจเพราะว่าเป็นดาวจรที่เดินมาแล้วก็มาชนกันและเป็นดาวคู่ศัตรูก็ถือว่าผ่านมาผ่านไปนะคะ ในหลังวันที่ 18 เมษายนนะคะดาวพระเกตนะคะเข้าสู่ภพวินาศนะคะเรียกว่าไปกระตุ้นเรือนอริอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะเรื่องของ อุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตนะเรื่องของ ความรู้สึกก็ได้นะความกังวลความวิตกนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะดังนั้นก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะคะ ถ้าใครมีแนวโน้มเรื่องการเดินทางอยู่แล้วนะก็ถือว่าช่วงนี้เหมาะกับการเดินทางนะคะหลังสงกรานต์ก็ยังเดินทางได้อยู่เรื่องของการไปปลีกวิเวกนะคะการหามุมสงบการพักยกอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกว่าพักไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอมีพละกำลังก็กลับมาลุยใหม่นะคะเรื่องของการลาพักร้อนใช้วันลาในช่วงเวลาดังกล่าวก็ถือว่าเหมาะสมนะแล้วก็การที่ดาวอาทิตย์นะคะมีกำลังสูงในเดือนนี้นะดาวอาทิตย์เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรก็ได้ลูกหลานนะคะนำเรื่องของความก็เรียกว่าชื่นอกชื่นใจมาให้อาจจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าความ เจริญก้าวหน้าทางการเรียนการงานก็ได้นะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรก็เป็นเนื้อหาของปุตตะเหมือนกันนะคะเรื่องของคนที่เราเลี้ยงดูอุปการะดูแลนะคะเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะเรื่องของงานอดิเรกเรื่องของโปรเจกต์โครงการต่างๆนะคะเมื่อมาทับลัคนามีกำลังเยอะก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ได้นะคะนอกจากนี้ดาวอาทิตย์นะคะยังเป็นตัวแทนเรื่องของ เกียรติตำแหน่งหน้าที่นะดังนั้นใครที่ทำงานแล้วมีแนวโน้มนะว่าจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อาจจะได้ในช่วงนี้นะคะเรื่องของการได้รับจดหมายชมเชยการได้รับโล่รับเหรียญการได้เข้าไปสู่สังคมที่ มีเกียรตินะการได้ถูกรับเชิญไปในงานที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ ลักษณะนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเรานะคะ อาจมีเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ การได้คอนแทคใหม่ๆ เรื่องของการ เปลี่ยนแปลงแล้วก็นำมาซึ่ง เรื่องของการตกลงการเจรจาอะไรต่างๆนะในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะนะเดือนนี้นะดาวอังคารค่อนข้างดีนะเรื่องของกำลังวังชาดีนะคะ เรื่องของสุขภาพก็ถือว่าดีแหละ แต่ว่าไประมัดระวังเรื่องของสุขภาพจิตแทนนะคะ เรื่องของความเครียด เรื่องของความวิตกกังวลนะคะ เรื่องของอะไรที่เป็นอะไรที่แอบสแตรกนิดนึงอะนะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความกังวล ความคิดล่วงหน้าเนี่ยลักษณะนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเดือนนี้นะก่อนสิ้นเดือนก็ถือว่าคู่ครองค่อนข้างดีนะคะ สำหรับชาวเมษเนี่ยคู่ครองกับการเงินเป็นดาวเดียวกันนะดังนั้นก็สังเกตคู่ของเราถ้าเป็นคู่แท้ตามลัคนาราศีของเราก็ มักเกี่ยวข้องเรื่องการเงินด้วยกันนะเช่นถ้าเกิดคู่ครองดีเงินก็ดีด้วยนะคะ เรื่องของช่วงไหนดาวการเงินไม่ดี เรื่องความรักก็มักจะไม่ดีด้วยนะเป็นเหมือนคู่กันนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะเรื่องของ ความรักกับการเงินไปอยู่ในเรือนลาภผลนะก็ถือว่ามีโชคมีลาภทั้งทางการเงิน แล้วก็มีเรื่องโชคลาภจากคู่ครองด้วยนะคะ คนโสดก็อาจจะมีมาในรูปแบบของคนสนับสนุนนะลูกค้าได้เจอลูกค้าดีๆนะคะ มีกัลยาณมิตร มีคนแวดวงที่ช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีนำมาซึ่งการเงินนะคะสำหรับดาวการเงินนะคะในช่วงถัดไปนะจะเป็นมหาอุดนะคะตามภาพนะใน วันที่ 30 เมษายน ดังนั้นเนี่ยก็ไปส่งผลในเดือนพฤษภาคมนะคะกับการเป็นมหาอุดในภพวินาศนะคะ แล้วพบกับคลิปหน้านะคะในการทำนายดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สวัสดีค่ะ